ธรรมเพราะว่าเราไม่มีกิจกรรมใดที่จะทำให้สังคมมุสลิมและสังคมพุทธเนี่ยมาอยู่ด้วยกันอย่างที่เรียกว่า สามารถปฏิบัติและทำงานร่วมกันปฏิสัมพันธ์กันได้อย่างดีท่านก็ ฟังข่าวเหตุการณ์ต่างๆที่3จังหวัด4จังหวัดที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั้นสม่ำเสมอนั้น เราก็สามารถ สังคมพหุวัฒนธรรมของนาหมอศรีเนี่ยไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ เราทำให้สองวัฒนธรรมมาเชื่อมหรือว่าสัมพันธ์กันได้นอกจากกิจกรรมนี้อาจจะมีกิจกรรมกีฬาอะไรต่างๆกันได้อีกนะครับแต่ว่าใช้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ลดปริมาณ ขยะโดยการคัดแยกในครัวเรือนอย่างถูกวิธีเนี่ยพยายามเน้นตรงนี้นะครับลดขยะในครัวเรือนอย่างถูกวิธีเนี่ยครับ มันจะ ไปส่งผลหลายอย่าง สร้างมูลค่าให้กับ ขยะควบคู่ไปกับการส่งเสริมการออมตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ลิ้นมันพันกันไม่เคยพูดภาษากลางนะครับพูดใต้บ้างกลางบ้างปนบ้างนะครับอย่าถือผมนะครับต่อไปส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน นะครับ ทั้งภาครัฐเอกชนคือในตำบลนามศรีมีโรงเรียนมีวัด มีมัสยิด มีป่าช้า นะครับ เหล่านี้ มาเป็นสมาชิกของเรา ทั้งหมดเลยนะครับ มีโรงเรียนอยู่สองโรงมัสยิดและมีวัดนะครับ เราเอา มาบูรณาการคือมาทำงานร่วมกันหมดนะครับ วัดก็เป็นสมาชิกเรา แต่ใช้ กรรมการคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะวัดไปประชุมไม่ได้นะครับ ป่าช้าไปประชุมไม่ได้ก็เลยใช้คนเนี่ยในนามแต่ทำในนามป่าช้าทำเนี่ยครับ มัสยิดนะครับ ให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีในชุมนี้แน่นอนเกิดสภาพแวดล้อมที่ดีในชุมชน ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพื่อให้เกิดสวัสดิการบางส่วนตรงนี้ที่เรานำมาตั้งชื่อกองทุนธนาคารขยะตัวนี้ครับไฮไลท์ตรงนี้ เราจะไม่ทำเหมือนกับที่อื่น ไม่เอ่ยชื่อนะครับที่อื่นที่ว่าเราไปศึกษาดูงานมา คือที่อื่นเขาฝาก มีสมุดมาฝากแล้วก็นำขยะไปขายมาฝาก พอได้เงินเท่าไหร่ก็หักจากบัญชีนะครับหักจากบัญชีของสมาชิกหมายถึงว่าถ้ามี คนเสียชีวิตถึงแก่กรรมก็หักจากบัญชีอาจจะ30 บาทต่อบัญชีนะครับ แต่ถ้าบัญชีไม่ถึง300 สิทธินั้นจะไม่เกิด บางที่นะครับ สิทธินั้นจะไม่เกิด หมายถึงว่าท่านต้องมี เงินฝากอยู่ใน บัญชีนั้น 300 ไม่ต่ำกว่า 300 ถึงจะเกิดสิทธิ์ ทีนี้เรามาคิดว่า เราไม่เอาตัวนั้นเป็นหลัก แต่เราเอามุ่งเป้าไปที่ลดขยะเป็นหลัก ก็เลยแบ่งเอากำไรส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราดำเนินการ เดี๋ยวจะถึงตรงนั้นผมก็พูดไปบ้าง จะคิดจากผลกำไร เราขอกำไรจากสมาชิก 20% ครับท่าน นะครับ แล้วเอา 20% มาแบ่งเป็น 3 ส่วน ก็คือค่าดำเนินการ 25% ค่า สวัสดิการ 40